สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวมูลก็มาแบบหน้าสดๆเลยล่ะจ้า อาบน้ำเพิ่งเสร็จ ผมก็เพิ่งสระนะจ้า นี่ล่ะจ้า สาวมูลนั่นไปเฮ็ดงานเด้อจ้า ช่วงนี้อาจจะตอบคอมเมนต์ช้าแหน่เด้อจ้า นี่จ้า มื้อนี้ตำอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็ตำผักกาด หัวผักกาด ใส่กุ้ง แล้วก็ใส่ปลาหมึก นี่จ้า มาจ้า กินนำกันเลยเด้อจ้า สาวมูลเลิกงานมา หิวข้าว มาจ้า มากินนำกัน แซ่บๆนำกันเด้อ ไปจ้า ลุยเลย สดชื่นเด้อจ้ะ สาวมูลไปกินกับข้าวเหนียวกินกับข้าวสวยจ้ะ ใส่มือจ้ะ มื้อนี้กินมือเด้อจ้ะขอโทษเด้อจ้ะ สาวมูลหิวข้าว เอาจ้ะ นำกัน ช่วงนี้สาวมูลก็สิไปเฮ็ดงานก็สิตอบพ่อแม่พี่น้องก็ช้าหน่อยหนึ่งเด้อจ้า จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อรอสาวมูลแหน่เด้อจ้าอย่าเพิ่งถิ่มกันเด้อ แซ่บๆจ้ะ ซื่นตะไน มาเด้อจ้า <coughs> พ่อแม่พี่น้องคนใด มาใหม่ก็ เดี๋ยวสาวมูลก็สิไปเบิ่งเด้อจ้า บางทีมันอาจจะหาบ่เห็น บางคนบ่ได้คอมเมนต์ไว้จั่งซี้นะสาวมูลก็บ่ฮู้นะจ้า อาจจะโดนแหน่เด้อจ้าบางทีเพราะว่า สาวมูลก็บ่เห็น บ่ค่อยได้เข้าไปตรงแจ้งเตือนปานใดจ้ะ บ่ได้อ่านอีเมล สาวมูลเบิ่งแต่ตรงคอมเมนต์นะจ้ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า สาวมูลไปเยี่ยมบ้านสาวมูลก็อ่านแต่คอมเมนต์จ้ะ พอดีมื้อนี้สาวมูลหิวข้าวเนาะจ้ะอย่าว่ากันเด้อจ้ะว่ากินบ่สุภาพ พอดีหมดมื้อสาวมูลบ่ได้กินข้าวเนาะจ้ะไปเก็บบักอันสตรอเบอรี่ไปเฮ็ดงานสวนจ้ะ พอดีหายป่วยแล้ว ไปเฮ็ดงานมื้อแรก สาวมูลนอนพักฟื้นอยู่เป็นปีเนาะจ้ะ ก็เลยไปเฮ็ดงานมื้อแรก สาวมูลวินแดด นอนโดนโพด รสชาติไปเฮ็ดงาน สาวมูลก็นอนป่วยโดน ช่วงสาวมูลผ่าตัดใหม่ๆน่ะ สาวมูลกินข้าวบ่ได้เป็นเดือนเลยจ้ะเดือนกับอีก15มื้อ สาวมูลกินแต่น้ำ สาวมูลก็เบิ่งแต่คลิปของพี่ อันบ่รู้ว่าเอ่ยชื่อเพิ่นสิว่าบ่เนาะ สาวมูลก็เป็น FC เพิ่นแหละจ้า แต่ว่าแหงบ่กล้าคอมเมนต์เพิ่นจักเทื่อ มีแต่เบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่นทุกมื้อ เวลาเพิ่นเฮ็ดคลิปใดมาจั่งซี้ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนเบิ่ง เวลาหิวข้าว เวลาสาวมูลหิวข้าวจั่งซี้สาวมูลก็เปิดแต่คลิปเพิ่นน่ะเบิ่งหมดมื้อเลยจ้ะ จนแฟนว่า เบิ่งเดี๋ยวมึงก็หิวเพิ่นว่า สาวมูลเห็นพี่เพิ่นกิน สาวมูลก็อิ่มนำล่ะจ้ะ เดือน 15 มื้อ กินแต่น้ำอย่างเดียว เขาบ่ให้กินอิหยัง ยาวิตามินอิหยังก็บ่ให้กินจ้ะ กินได้แต่น้ำ บ่มียา ต้องเป็นโควิด ประเทศนั้นเป็นโควิด ไปหาหมอหลายก็บ่ได้จั่งซี้นะ ไปหาหมอดูก็บ่ได้ บ่กล้าไปคอมเมนต์เพิ่นจ้ะ